ยกมือยอมแพ้ ถอดเครื่องแบบออกให้หมด ทิ้งปืน ชูมือขึ้นเหนือศีรษะ และเดินออกมาช้าๆ ทหารไทยที่รัก ผมขอทวนคำสั่งอีกครั้ง นี่เป็นคำสั่งจากกองพันเวียดนามเหนือ ยอมแพ้พวกเราเสีย ก่อนอื่น กรุณาถอดเครื่องแบบและชุดชั้นในออกให้หมด ทิ้งปืน ยกมือทั้งสองข้างชูขึ้นเหนือศีรษะ โดยให้นิ้วมือทั้งหมดกางแยกออกมาจากกัน เดินช้าๆออกมา และจะชี้ทางที่ปลอดภัยกับระเบิดให้ ถ้าเข้าใจกรุณายืนขึ้นผมก็ให้สัญญาณยอมแพ้กับเราด้วยการโยนปืนออกมาข้างหน้า วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ เส้นทางนรก โดย สยุมภูทศพล ภาษาไทยที่ชัดถ้อยชัดคำจากเครื่องขยายเสียงขนาดกระเป๋า ดังกังวานออกมาเป็นครั้งที่สอง ผมพยักหน้าให้กับชิดพร้อมกับลุกขึ้นโยนปืน M16 โครมไปเบื้องหน้า ขอบคุณมาก ขณะนี้คุณและเพื่อนของคุณอยู่ในสายตาของพวกเราแล้ว กรุณาทำตามคำสั่งของเราต่อไป หวังว่าคุณคงจะจำได้ท่านนักรบผู้กล้าหาญ ไอ้โฆษกเจ้าเล่ห์มันหยอดคำพูดที่เยาะเย้ยถากถางกระดองใจของผมให้เจ็บปวดอีกครั้ง ผมไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้หรอกครับ นอกจากจัดแจงเปลือยเครื่องแต่งกายอย่างรวดเร็ว ต่อจากนั้นก็ยืนก้มหน้านิ่งด้วยความอดสูใจ ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ เดินตรงไปข้างหน้าประมาณ5 ก้าวไม่เห็นปลายกิ่งไม้ที่หักให้เลี้ยวซ้ายไปประมาณ10 ก้าว ต่อจากนั้นให้เลี้ยวขวาเดินตรงไปอีก10 ก้าวเมื่อเลี้ยวซ้ายอีกครั้งก็จะพบทางเดินและคณะต้อนรับของเรา ผมและชิดจำเป็นที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของพวกมันอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ เหลือบตามองดูศพของจัน สำราญและพลอยเป็นครั้งสุดท้าย เริ่มเคลื่อนที่ออกจากดงระเบิดตามคำแนะนำของพวกมัน ซึ่งคอย control อยู่ตลอดเวลาด้วยเครื่องขยายเสียง สักพักใหญ่ผมก็เจอทางเดินจริงอย่างที่พวกมันพูดเอาไว้ไม่ผิด ผมและชิดออกมาพบคณะต้อนรับที่จ้องปืนอาก้าเข้าใส่ผมด้วยท่าทางที่เอาจริงเอาจัง ผมและชิดรอดจากสภาพเปลือยไปได้ด้วยเครื่องแต่งกายสีดำแบบกุลีชาวยวนที่พวกมันนำมาเปลี่ยนให้ ต่อจากนั้นผมและชิดก็โดนผูกตาด้วยผ้าสีดำหนาทึบแล้วถูกขนาบข้างพาเดินมุ่งหน้าไปยังบก.ของพวกมันทันที ด้วยสามัญสำนึกแจ้งให้ผมทราบว่าผมกำลังถูกนำตัวเดินลงไปในภูมิประเทศที่ต่ำกว่าพื้นดินธรรมดา นอกจากนั้นบางครั้งผมยังสะดุดก้อนหินใหญ่ๆจนเซถลา เวลาผ่านไปชั่วครู่ผมก็พบตัวเองนั่งอยู่บนเก้าอี้สามขาเล็กๆภายในห้องแคบๆที่ตกแต่งอย่างง่ายๆผ้าผูกตาสีดำถูกถอดออกวางที่โต๊ะเบื้องหน้า ผมยังสำรวจอะไรไม่ได้เท่าที่ควร ก็ได้ยินภาษาไทยที่คุ้นหูเอ่ยเสียงทุ้มขึ้นมาอีก กรุณาเขียนรายการคำตอบเท่าที่คุณทราบลงไปในคำถามที่ปรากฏอยู่เป็นข้อๆในกระดาษ2แผ่นนั้น ประเดี๋ยวผมจะกลับมาพร้อมด้วยอาหาร ผมทราบดีว่าคุณกำลังหิว ชายที่มีแผลเป็นทางด้านคิ้วซ้ายลากผ่านสันจมูกลงมาที่แก้มด้านขวา เอ่ยขึ้นเป็นภาษาไทยอย่างชัดถ้อยชัดคำพร้อมกับเอื้อมมือหยิบผ้าผูกตาสีดำที่วางอยู่บนโต๊ะติดมือออกไปด้วย มันพูดถึงอาหารทำให้ท้องไส้ของผมปั่นป่วนขึ้นมาทันที น้ำย่อยอาหารเริ่มเซาะไซหนังท้องจนปวดจี๊ดไปหมด เก้าอี้สามขาเล็กๆตัวที่ถัดจากผมไป ชิดนั่งไหลงอคุ้มด้วยความอ่อนระหวยโรยแรง ผมขยับตัวลุกขึ้นก็ได้ยินเสียงแกลกดังเบาๆขึ้นทางเบื้องหลังด้วยสัญชาตญาณทำให้ผมหันขวับไปทันที ตรงประตูทางด้านเข้าออกที่ผมเพิ่งสังเกตเห็นเป็นครั้งแรก ทำให้ผมทราบได้ทันทีว่า ห้องที่ผมนั่งอยู่นี้เป็นถ้ำใต้ดินที่ดัดแปลงเป็นห้องทำงานได้อย่างแนบเนียนที่สุด ทหารเวียดนามเหนือ3คนถือปืนอาก้าพาดอยู่บนตัก ใช้มือขวาดึงลูกเลื่อนให้เข้ารังเพลิงทำกิริยาคล้ายๆจะขู่ขวัญผมว่า ถ้าแกหนีจะต้องโดนยิงอย่างเด็ดขาด ผมยิ้มกับมันทำกิริยาขอบริสุทธิ์ โดยการใช้นิ้วชี้ยัดเข้าไปในปากและห่อริมฝีปากดูดนิ้วอยู่ไปมา ไม่ได้ผลครับมันไม่ยอมยิ้มกับผมเลยแม้แต่น้อย เมื่อเห็นผมยังคงทำกิริยาแบบเดิมอยู่อีกมันก็ลุกเดินเข้ามาหาผม พร้อมกับทิ่มปากกระบอกปืนค่อนข้างแรงลงที่บริเวณกระพุ้งแก้มพร้อมกับตะคอกเป็นภาษาของมัน ซึ่งถ้าจะให้ผมเดา มันคงจะด่าผมว่า บุหรี่ไม่มีเว้ยมีแต่ลูกปืนมึงจะเอาไหม ผมเห็นท่าไม่ดีก็เลยหันหลังกลับมาสนใจกับแผ่นกระดาษ2แผ่นที่วางอยู่บนโต๊ะเบื้องหน้า คำถามหลายต่อหลายข้อที่ปรากฏอยู่บนกระดาษ2แผ่นนั้น ถ้าผมขืนกรอกคำตอบลงไปตามความจริงกองพันต่างๆของทหารรับจ้างที่มีฐานบังคับการตั้งแต่ภูล่องมาดลงไปถึงภูลากเสน ภูถ้ำตำลึงภูถ้ำแสภูพันเก้าจนกระทั่งฐานปืนใหญ่ที่เนินทันเดอร์จะต้องถูกจวกด้วยปืนขนาด130มิลลิเมตรที่ยิงออกมาจากภูผาไซอย่างแน่นอน ผมพลิกกระดาษไปอ่านดูในหน้าที่2เห็นเป็นการสอบประวัติที่ไม่เกี่ยวกับความลับทางยุทธวิธี ก็เลยมีอารมณ์ที่จะหยอกล้อเล่นกับมันก่อนที่จะถึงเวลาอาหาร ผมเขียนคำว่าเป็นแมงดาคุมซ่องกะหรี่ที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีลงในช่องอาชีพก่อนมารบในลาว ต่อจากนั้นก็บรรจงลายมือเสียสวยงามในช่องความรู้ว่า สำเร็จจากวิทยาลัยบางขวางในข้อหาฆ่าเมียที่ขึ้นห้องกับแขกและทนหึงไม่ไหว เซ็นชื่อลงไปในตอนท้ายอย่างโก้หรูว่าสมบัติเมธานี พอเขียนเสร็จก็ผลักแผ่นกระดาษแผ่นนั้นไปให้ชิดที่นั่งมองตาแป๋วอยู่พร้อมกับพยักพเยิดให้มันหยิบแผ่นกระดาษแผ่นนั้นขึ้นไปอ่านดูบ้าง เจ้าชิดหัวเราะกากออกมาด้วยความขบขันพร้อมกับกระซิบออกมาค่อยๆว่า ผมกำลังคิดจะใช้ชื่อมิตรชัยวันทาอยู่พอดีเลย แต่กลัวเป็นลางเลยไม่กล้าเขียนลงไป นี่ขนาดหิวข้าวแทบตาย หมดยังมีอารมณ์ขำอีกเหรอครับ ผมถลึงตาใส่เจ้าชิดที่เสือกกะโหลกเรียกตำแหน่งของผมออกมาเต็มเป่าเช่นนั้น เจ้าชิดหน้าซีดเดชะบุญที่พวกมันไม่ได้ยินและอาจจะไม่เข้าใจภาษาไทยของเราก็อาจจะเป็นได้ เกือบไปแล้วไหมล่ะ เวลาผ่านไปชั่วครู่เจ้าหน้าบากก็เข้ามาพร้อมด้วยอาหารที่โอ้โห มาเล่นเอาข้าวผัดหน้าหมูมาเลี้ยงพวกผมทีเดียวหรอครับเนี่ย แต่มันไม่เรียกผมและเจ้าชิดลูกน้องผมกินหรอกครับ มันนั่งกระดิกขาอ่านคำให้การของผมอยู่ไปมา มือก็ตักข้าวผัดใส่ปากเคี้ยวอย่างอร็ดอร่อย มันเล่นสงครามจิตกับผมเข้าแล้วมันรู้แน่ๆว่าผมและชิดต้องไม่ยอมให้ข่าวกรองแก่พวกมันอย่างเด็ดขาด มันจึงทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทรมานให้ผมคายความจริงให้จงได้ อันดับแรกที่มันให้ผมชิมลางก็คือการทรมานด้วยอาหาร อย่าบอกใครเลยครับหิวจนใจจะขาดหิวจนตาลายกินข้าวผัดหอมฉุยเตะจมูกอยากกระโดดเข้าไปโจ้เสียให้หายอยาก แต่เมื่อเห็นไอ้มือปืนกลเวียดนามเหนือที่เคลื่อนที่เข้ามาคุมเชิงอยู่ใกล้ๆก็เลยเปลี่ยนใจ นั่งดูไอ้หน้าบากนั่นซัดข้าวไปด้วยความอยากจนน้ำลายสอ ทำไมนะ พวกคุณถึงไม่ยอมร่วมมือกับผม การปิดปากไม่ยอมรับความจริง ทำให้พรรคพวกของคุณเจ็บและพิการไปก็หลายรายแล้ว กรุณาร่วมมือกับผมเถอะครับประเดี๋ยวข้าวผัดหมูจะเย็นชืดไปเสียเปล่าๆชายหน้าบากเอ่ยขึ้นมาพร้อมกับเสือกกระดาษสองแผ่นนั้นกลับมาให้ผมและชิดกรอกข้อความลงไปใหม่อีกครั้ง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับผมยอมเป็นเชลยศึกก็สูญเสียศักดิ์ศรีชายชาติทหารพอสมควรอยู่แล้ว ครั้งนี้พวกมันจะบังคับให้ผมขายพรรคพวกอีก ผมทนไม่ไหวจริงๆครับ ผมตั้งปณิธานเอาไว้ว่าจะสงวนความลับทางยุทธวิธีเอาไว้จนวินาทีสุดท้าย จึงผลักกระดาษแผ่นนั้นกลับคืนไปพร้อมกับเอ่ยขึ้นว่า ผมมันเพียงพลทหารตำแหน่งพลปืนเล็กและผมจะไม่รู้อะไรต่ออะไรตามที่คุณถามมาได้อย่างไร ผมมีอะไรที่จะบอกคุณจริงๆครับ สีหน้าของชายหน้าบากเปลี่ยนจากยิ้มแย้มเป็นเครียดขึงขึ้นมาทันที มันออกคำสั่งเป็นภาษาเวียดนาม 2-3 คำ ผมไม่ทันระวังตัวก็โดนตบเข้าที่กกทั้งสองข้างด้วยฝ่ามือล้มลงไปนอนกลิ้งอยู่ที่พื้นหูทั้งสองข้างอื้อมึนตึงศีรษะแทบจะระเบิดออกมาเป็นเสียงเสียง ชิดกระโดดยืนขึ้นก็โดนหัวด้วยพานท้ายปืนอากาฟุบลงมานอนทับอยู่บนร่างของผมอีกคนหนึ่ง หูของผมได้ยินเสียงหัวเราะอย่างมีความสุขของชายหน้าบากดังกังวานอยู่ใกล้ๆมันเอ่ยคำพูดออกมาอีกครั้ง เมื่อเอ็งอยากเป็นสมบัติเมธานี พวกข้าก็จะมอบบทบาทให้เอ็งอย่างเหมาะสมที่สุดเป็นยังไงล่ะพ่อพระเอกหนังไทย พอจะไหวไหม ผมโซเซพยุงชิดให้ลุกขึ้น เลือดสีแดงเข้มที่คางของชิดไหลย้อยเป็นทาง ชิดกัดกรามแน่นมือทั้งสองข้างบีบเค้นกันแน่นด้วยความแค้นท่วมหัวใจ เมื่อเห็นว่าผมและชิดยังไม่ยอมที่จะกระทำตามคำสั่งของมันอย่างแน่นอนแล้ว ชายหน้าบากก็พยักหน้าให้กับทหารของมันอีกครั้ง ทั้งที่ระมัดระวังตัวผมก็โดนซัดจนได้ มวยไทยหรือจะสู้กับมวยหมู่อีกทั้งเรี่ยวแรงของผมก็ไม่มีเอาเสียด้วย ผมก็เลยโดนรุมกระทืบเสียงอมพระรามไปเท่านั้น สภาพของชิดก็ไม่ผิดกับผมเท่าไรนักยิ่งร่างกายของชิดต้องเสียเลือดไปเพราะผ่านท้ายหุ้มเหล็กของปืนอาก้าไปด้วยแล้ว พักเดียวเท่านั้นชิดก็เงียบไปอีกคน ผมโดนแต่ที่ชายโครงอีกครั้ง ก็สติจะโบยบินออกจากร่างผมรู้สึกเจ็บปวดตรงที่บริเวณแขนซ้ายตรงข้อศอกพับด้านใน มันคล้ายๆกับจะโดนเข็มฉีดยา ในสำนึกสุดท้ายผมเลยเห็นตัวเองนอนดิ้นอยู่บนเตียงสนามขนาดเล็กมีคนรุมล้อมป้อนคำถามให้ผมอย่างมากมาย ความรู้สึกของผมคล้ายๆกับคนครึ่งหลับครึ่งตื่น และผมก็หลับไปจริงๆในที่สุด ผมมารู้สึกตัวอีกครั้งในตอนดึกสงัดร่างกายระบมไปหมด ไหนจะต้องต่อสู้กับความหิวที่ทรมานร่างกายจนอ่อนเพลียไหนจะฝืนต่อความเจ็บปวดที่ถูกซ้อมอย่างสะบักสะบอม ไม่มีอะไรดีกว่านอนลืมตาโพลงดูความมืดรอบตัวด้วยหัวใจที่ข้างแข็ง แต่ไม่สามารถที่จะตอบแทนการกระทำอันเหี้ยมโหดของพวกมัน มีเสียงคลางแผ่วเบาตรงมุมห้องผมพยายามเบิ่งตามองคิดในใจว่าจะต้องเป็นชิดอย่างแน่นอน ผิดคาดครับเขาผู้นั้นเป็นทหารรับจ้างที่กระเจิงมาจากกองพัน609โดนซ้อมอย่างสะบักสะบอมเช่นเดียวกับผม เราทั้งสองไม่กล้าที่จะพูดคุยอะไรกันมากมายนัก มีเสียงดังกุกกักที่ช่องประตู ชั่วครู่บานประตูที่ปิดเอาไว้อย่างง่ายง่ายก็เปิดออก ทหารเวียดนามเหนือชุดเดียวกันกับชุดที่ลุมกินโต๊ะผมเดินเข้ามาช่วยประคองผมกลับออกไปในห้องสอบสวนอีกครั้ง ผมต้องเจอกับไอ้มนุษย์หน้าบากอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ผมได้กินอาหารที่มันจัดเอาไว้ให้อย่างอร่อยอร่อยที่สุดในชีวิต ความหิวโหยที่ทับทวีอยู่ภายในกระเพาะทำให้ผมจัดการกับอาหารเหล่านั้นเรียบร้อยไปอย่างรวดเร็ว ผมนึกสงสัยในความเอื้ออารีของพวกมันในครั้งนี้เป็นอย่างมาก แต่แล้วผมก็เข้าใจในเจตนาของมัน ในเมื่อมันเอ่ยขึ้นอย่างนุ่มนวลว่า หมวดสาครที่รัก ผมดีใจมากที่คุณมาร่วมมือในกองพันของเรา ผมรู้ดีว่าคุณเชี่ยวชาญในการซ่อมวิทยุ PRC 77 อย่างหาตัวจับยาก นอกจากนั้นคุณยังเป็นนายทหารฝ่ายการรหัส ที่สามารถอ่านรหัสของพวกคุณได้อย่างชำนิชำนาญกว่าคนอื่นๆแต่ที่ผมเคยสังสรรค์มา ผมภูมิใจมากที่ได้คุณมาร่วมมือกับผม ขนของผมลุกสู้ขึ้นทั่วสะพางกาย สายตาเหลือบมองดูบริเวณข้อพับด้านในของข้อศอกซ้ายที่ปรากฏรอยเข็มฉีดยาเป็นจุดแดงเล็กๆมองเห็นได้อย่างชัดเจน ชรอยชายหน้าบากคงจะมองเห็นกิริยาของผมเขาจึงหัวเราะขึ้นอย่างอารมณ์ดีพร้อมกับเอ่ยขึ้นต่อไปอีกว่า ใช่ครับ คุณถูกบังคับให้สารภาพด้วยยาฉีดสโคโฟรามีน ไม่มีความลับอะไรในตัวของคุณและกองพันต่างๆเท่าที่คุณรู้อีกต่อไป ผมและเจ้าหน้าที่ได้เช็คสมองของคุณเรียบร้อยแล้ว และยินดีที่แจ้งให้คุณทราบว่าคุณเป็นคนที่พวกเราต้องการที่สุด ใจของผมหล่นวูบลงไปกองที่หัวแม่ตีน หมดสิ้นกันทีสำหรับปณิธานที่เคยตั้งเอาไว้ว่า จะรักษาความลับทางยุทธวิธีเอาไว้จนนาทีสุดท้าย นึกอยู่ในใจว่าไหนๆพวกมันก็เก็บเกี่ยวเอาความลับไปจนหมดสิ้นแล้วมันเรื่องอะไรกันที่จะมัวมานั่งตะบิดตะบอยปฏิเสธพวกมันอยู่ดีไม่ดีอาจจะต้องโดนซ้อมจนพิการไปตลอดชีวิตก็ได้ คิดอีกทีว่ายอมร่วมมือกับพวกมันไปก่อนมีโอกาสเมื่อไหร่ผมจะย้อนรอยให้แสบไปเลย ผมจึงตอบมันออกไปอย่างมีชั้นเชิงว่า ก็ผมไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้นี่ครับ ขอบคุณมากที่พวกคุณกรุณามองเห็นความสำคัญของผม ผมอยากทราบว่าขณะนี้เพื่อนของผมอีกคนนึงอยู่ที่ไหนไม่ทราบครับ อ๋อพลทหารชิดมั่นจอหอนั่นหรอครับ เสร็จเฉลยศึกเช่นนั้น คุณค่าของพวกมัน ก็คือกุลีสร้างทางนั่นเองคุณไม่ต้องสนใจมันหรอกครับ ผมใจหายวาบจิตใจประวัติไปถึงชิดลูกน้องคู่ใจของผมทันที ชิดเอ้ยทนไปก่อนเถอะนะโอกาสของเรายังมี ผมคำรามอยู่ในหัวใจ ผมถูกขุนด้วยอาหารชั้นดีแถมยังตบตูดด้วยเบียร์กระป๋องชนิดเลิศของฝรั่งเศสอีก2กระป๋องเล่นเอาความอ่อนเพลียหายเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียว ต่อจากนั้นพวกมันก็พาผมกลับไปพักผ่อนหน้าที่เดิมที่ต้องนอนบนแคร่ไม้ไผ่ที่แข็งกระด้างปราศจากผ้าห่มและเครื่องกันหนาวใดๆทั้งสิ้น เพื่อนร่วมห้องของผมถูกย้ายออกไปเสียแล้ว ตกลงผมก็ต้องถูกควบคุมอยู่ภายในห้องที่เหม็นอับนั้นตามลำพัง เช้าของวันใหม่ก็ได้มาถึง มันมาถึงพร้อมกับชีวิตใหม่ของผมภายในค่ายเชลยศึก ผมถูกพาออกจากที่คุมขังเดินผ่านทางเดินแคบๆที่ตลอดทางจะปรากฏรังปืนกลของทหารเวียดนามเหนือตั้งอยู่เป็นระยะระยะ ผมทำแกล้งไม่สนใจ แต่พยายามจดจำสถานที่ตั้งเอาไว้ภายในสมองอย่างเงียบๆพวกมัน พาผมไปยังที่ทำงานกลางแจ้งอีกแห่งหนึ่งซึ่งมีสภาพเป็นโรงไม้หลังคามุงหญ้าตั้งพลางอยู่ใต้ต้นไม้ที่สูงเสียดฟ้า ผมสังเกตเห็นสายอากาศชนิดต่างๆวางขึงจากยอดไม้ลงมาที่โรงไม้โรงนั้นอย่างระเกะระกะไปหมด พวกมัน โยนวิทยุ PRC 77 ที่ยึดจากกองพันทหารรับจ้าง ที่แตกจากภูเทิงภูแท่นและภูห่วง มาให้ผม5เครื่อง พร้อมกับออกคำสั่งอย่างเฉียบขาดว่าแก้ไขให้ใช้งานได้โดยเร็วที่สุด ถ้าต้องการอะไรก็ติดต่อผู้ช่วยของคุณที่นั่งอยู่ข้างๆนั่นละเขาพูดไทยได้ ชายหน้าบากที่ยืนอยู่ก่อนผมไปถึงเอ่ยขึ้นมาพร้อมกับเดินเลยเข้าไปในห้องวิทยุข้างใน ผมเหลือบสายตามองดูร่างของผู้ช่วยของผมซึ่งขมักเขม้นใส่ถ่านแห้งเข้ากับส่วนล่างของเจ้าปิ๊ก77อยู่อย่างระมัดระวัง เครื่องนี้แย่ครับเครื่องรับช็อตไปตั้งหลาย channel รับอะไรไม่ได้เลยผมหมดปัญญาแล้วเห็นจะเป็นคุณนี่แหละที่พอจะทำได้ลองเช็คดูหน่อยสิครับ ผู้ช่วยของผมกล่าวขึ้นมาพร้อมกับเลื่อนเจ้าปิ๊ก77เครื่องนั้นมาให้ผมทันที ไหนๆก็ตกบันไดพลอยโจรลงไปแล้วผมก็เลยสั่งกระต่ายแก้ไขวิทยุเครื่องนั้นจนกระทั่งใช้งานได้ในชั่วโมงต่อมา พอซ่อมเสร็จผมก็ลองเช็คเครื่องดูทันทีหวังอยู่ในใจว่าบางทีฟลุกอาจจะได้ข่าวคราวของเพื่อนฝูงทางวิทยุนี้บ้างก็อาจจะเป็นได้ ลองเสี่ยงหมุน frequency ไปยังที่เก่าๆที่เคยใช้ทำงานกองพันละลายฟลุกอย่างมหาฟลุกเลยครับผมได้ยินเสียงแว่วๆของพนักงานวิทยุของกองพัน607รายงานสถานการณ์ของกองพันและสนามบินบ้านนาให้ทางบก.ล่องแจ้งทราบ จากคำรายงานนั้นทำให้ผมทราบว่าบัดนี้เวียดนามเหนือกำลังเข้าโจมตีสนามบินบ้านนาอย่างดุเดือด ทหารรับจ้างของกองพัน607ประสบกับการสูญเสียอย่างย่อยยับ ตบท้ายด้วยการขอถอนตัวออกจากสนามบินบ้านนาโดยทันทีทันใด ข่าวที่รับส่งกันอยู่นั้นเป็นรหัสตัวเลขส่งเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปละ5ตัวอาจเป็นรหัสที่ผมถนัดที่สุดผมชำเลืองสายตาไปที่ผู้ช่วยของผมดูท่าทางเขาสนใจผมก็เลยแกล้งจูน frequency หนีไปยังจุดอื่นทันทีเพื่อกันเขาสงสัย ใช้การได้แล้วครับไม่มีอะไรมากน้ำฝนมันทะลุแผ่นรองความชื้นเข้าไปข้างในแล้วก็เลยเกิดช็อตขึ้นมา ผมเอ่ยขึ้นมาพร้อมกับเอื้อมมือไปหมุนสวิตช์จากตำแหน่ง on กลับมาที่ off เครื่องก็หยุดทำงานทันที ผู้ช่วยของผมจะเป็นเชลยศึกเหมือนกับผมหรือว่าจะเป็นชาวเวียดนามเหนือผมก็ยังไม่รู้ และไม่อยากที่จะรู้อะไรเสียด้วย อะไรต่ออะไรในกองพันของทหารเวียดนามเหนือดูมันเป็นความลับไปเสียทุกอย่าง ผมไม่รู้หรอกว่าอนาคตของผมจะเป็นเช่นไร คิดไปคิดมาก็ทำให้นึกถึงชิดลูกน้องคู่ใจของผมขึ้นมาถนัดใจ เส้นทางนรก